วันพุธที่ 8 ตุลาคม 2568 นะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ที่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น ใกล้ๆกับบขส.3นะฮะฝนตกลงมา น่าจะเป็นฝนสั่งท้ายนะฮะ ปลายฝนต้นหนาวนะฮะลมหนาวก็เริ่มมาแล้ว เมื่อวานนี้ วันออกพรรษานะฮะ เมื่อวาน 15 ค่ำเดือน 11 นะฮะ หลังวันออกพรรษา1วันนะฮะฝนตกนะโอ้โห ตกหนักเลยทีเดียว หลังจากที่ไม่ได้ตกมาหลายวันแล้ว เอาให้ฉ่ำหน่อยฮะ อยู่นานไม่รู้ ดีแล้วฮะ เมื่อวานก็ร้อนเหลือเกิน ไม่มีฝนเลยเมื่อวาน 2-3 วันวันนี้ไม่มีฝนเลย เอาละครับ เนี่ย ได้น้ำนะฮะ ครึ้มมานะฮะ แล้วก็ตกจริงๆนะฮะตอน 4 โมงเย็นครับ นะครับ 8 ตุลาคม 2568 นะฮะเลี่ยงเมืองขอนแก่นใกล้กับบขส.3นะฮะ 4 โมงเย็นครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ โอ้ เรื่องหนังอ่ะ